คาถาขอโชคลาภ สำหรับวันพุธ ให้สวดภาวนา7 จบ ทัตติตถภเวราชา ปิยาจะการตุเม เยสรันติ นิรันตรัง สัพพสุชาวหา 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 ทัตติตถภเวราชา ปิยาจะการตุเม เยสรันติ นิรันตรัง สัพพสุชาวหา